508ทำขบวนนะครับ 15:35 นาทีนะครับ ตอนนี้รถเร็ว171ก็มาแล้วนะครับ ขบวน985เพิ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ Hitachi 4508ทำขบวนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ
ผู้โดยสารก็ยังใช้บริการกันเยอะนะครับ วันนี้171ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ30นาทีนะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ก็ออกเลยนะครับจอดแป๊บเดียวนะครับ เพราะสินค้าไปกับ985นะครับ171ไม่มีสินค้าขึ้นนะครับ
รักกันไว้
ถอน40
ของหนีไม่มีฮะรถไหล
ยาวบืดบาสเหมือนเดิมนะครับ นอนพัดลม3คันนะครับ โอ้ยาวจริงๆครับ ปิดท้ายด้วยนอนแอร์ชั้น2 4คันนะครับ แม่ตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์มานะครับก็พ่วงยาวจัดเต็มตลอดเลยนะครับ เมื่อวานก็20คันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ